ขายอยู่ สองแสนห้าหมื่น บาท แต่วันนี้เราไม่ขายนะคะ ขายอยู่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์เช่นเคยนะคะ ที่ วี แปด แปด เอ็กซ์ เค สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดอยุธยานะคะ วันนี้นะเมย์จะมารีวิวเป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ MITSUBISHI ATTRAGE นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัว GLX นะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ แต่ก่อนจะมาชมรีวิวนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะ ยังไม่กด subscribe ยังไม่กดกระดิ่งอย่างเงี้ย กดไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่ของทางร้านเรานะคะ แล้วก็ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆของทางร้าน วี แปด แปด ของเราด้วยค่ะ คันนี้นะเป็นอีโคคาร์นะคะ สุดแสนจะประหยัดเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ากระจังหน้าของเขานะจะมาแบบสามชั้นนะสีโครเมียมนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ไฟหน้าซ้ายขวานะคะ โอ้โห ยังคงใส่กิ๊กเลยนะคะพี่ๆขามาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะ แล้วก็มีไฟ daytime running light ให้ด้วยนะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ตรงด้านข้างนะคะ อย่างนี้เลยล้อนะคะจะได้เป็นล้อแม็กแฟชั่นนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมและคันนี้นี่จบครบเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคันนี้เนี่ยจะได้เป็นระบบไฟฟ้านะ แล้วก็มีระบบกันลื่นไถลด้วยนะ ในกรณีที่ว่าสมมติฝนตกอะไรอย่างนี้นะ มาพร้อมกับหน้าจอ touch screen นะคะ มาจากโรงงานเลยนะองแอร์เนี่ยเย็นเฉียบเลยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะ ตรงนี้เนี่ยสามารถ control ในส่วนของวิทยุนะคะ หรือว่ารับสายโทรเข้าโทรออกนะคะ สามารถ control ตรงนี้ได้เลย กุญแจนะคะก็จะได้เป็นแบบรีโมทนะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะคะ ยังไม่เป็นตัวท็อปนะ ถ้าท็อปเนี่ยจะเป็น push start นะคะ แต่ก็ถือว่าได้ครบอยู่นะสำหรับออปชั่นคันนี้นะ มาเต็มอยู่นะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะถ้าใครสนใจออกรถกับ วี แปด แปด ของเรานะคะ สามารถทักเข้ามาที่เพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะ มีทั้งเพจ วี แปด แปด สาขาลาดบัวหลวงนะคะ แล้วก็ วี แปด แปด สาขานครปฐมนะคะ สะดวกสาขาไหนสามารถทักเข้ามาได้เลยแอดมินเราตอบไวมากนะคะ หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า หนึ่ง สอง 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 นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่แล้วก็โปรโมชั่นของทางร้านเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ